รายการนี้ทำขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานประจำสำนักงานใหญ่และโครงการได้ทำความรู้จักและแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับงาน สุขภาพสถานการณ์ปัจจุบันผ่านโซเชียล ตอนไขข้อข้องใจโควิด-19
สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับ
แบบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
ทำไมมั่น โอเคเข้ามาแล้วเนาะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง ไม่ได้เจอกัน
สวัสดีค่ะ
จะ2 อาทิตย์แล้ว เนื่องจากว่าเรามีภารกิจ work from home เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีสถานการณ์โควิดกำลังระบาด PRINN สิริก็เลยตั้งคณะทำงาน PRINN สู้โควิด -19 ขึ้นมา แล้วก็แบ่งทีมออกมาเป็นทีมทำงานเป็นทีม A กับทีม B ซึ่งให้ส่วนหนึ่งทำงานที่ออฟฟิศอีกส่วนหนึ่งทำงาน work from home เนาะอันนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่ 2แล้ว
ค่ะ
เริ่มจากทีม B ก่อนเป็นอาทิตย์ที่2ละที่ work from home กัน เป็นยังไงบ้างพวกที่ work from home มีใครนะแบงค์ใช่ไหมแบงค์ work from home
ครับ แบงค์ฝ่ายกฎหมายครับ
นุก กิ๊กอยู่ที่ออฟฟิศ
อีกทีมเอค่ะ
ค่ะเบนนะคะทำงานที่ออฟฟิศค่ะ วันนี้มีภารกิจออกมาสำนักงานที่ดินบางพลีค่ะ ที่สมุทรปราการค่ะ ออกมาข้างนอก
ขอขโมยอันนี้
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างโควิดไปรู้บ้าง ติดเชื้อเท่าไหร่แล้วในเมืองไทย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอันเดียวพอ
โอ้โห ตอนนี้วันนี้พบว่าติดเชื้อโควิดอีกประมาณ 120 คนค่ะ รวมแล้วก็ 1,771 คน ของประเทศไทยนะคะ
เหมือนยอดผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ12รายเนี่ย
เริ่มเยอะแล้วเนาะเริ่มเยอะแล้ว
อืมเพิ่มขึ้นทุกวันเลยอ่ะ
น่ากลัวนะคะ
แต่จริงๆเราไม่ควรเขาเรียกอะไรเราไม่ควร เขาเรียกเราตระหนักได้แต่เราไม่ควรตระหนกอะนะ พอดีผมไปเช็คข้อมูลมา เขาบอกว่าโควิดเนี่ยมันเหมือนกับแค่ไข้ธรรมดานี่แหละแค่เหมือนอาการมันจะแค่เหมือนมีเรามีไข้ธรรมดามีไข้ไอ
ก็คือไปเอง
น้ำมูกแล้วก็เจ็บคอซึ่งมันเหมือนกับ ไข้ทั่วไปเลยมันค่อนข้างแยกลำบากมาก บางคนเนี่ยแบบไข้แบบน้อยมาก แต่ที่ สำคัญเลยที่เขาให้เราเช็คตัวเองนะครับ เขาบอกว่าเราต้องดูว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยง3กลุ่มไหมเมื่อเรามีไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกแล้วนะครับให้เราดูว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงกลุ่มไหม กลุ่มแรกคือเรามีประวัติไปต่างประเทศมาไหมหรือแม้กระทั่งสนามบินอะไรก็ตามอะไรพวกนี้ ถ้าเรามีเนี่ยเราก็ถือว่าเราเสี่ยง
อืม
กลุ่มที่สองก็คือ
อืม
อาชีพ ถ้าเกิดว่าอาชีพของเราเป็นแบบ ต้องอยู่ในอาชีพอย่างเช่นเป็นพยาบาลเป็นคนขับรถแท็กซี่หรือว่าทำงานใกล้ชิดกับคนต่างชาติแบบเนี้ย อันนี้เราก็ถือว่าเสี่ยงกัน กับสุดท้ายคือเราใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรือว่ากลุ่มเสี่ยง อะไรพวกนี้ครับเช่นคนในบ้านเรา มีคนไปตรวจแล้วเป็นโควิดเนี่ยครับอย่างเงี้ยเราก็คือในกลุ่มเสี่ยงกันสุดท้ายที่สุดมันอยู่ที่ดุลพินิจของหมอแต่เมื่อเรามีเข้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะเราควรจะไปพบแพทย์ อันนี้คือเท่าที่ผมเช็คมานะมันก็คือแบบพอฟังดูมันก็ไม่ได้แบบ น่ากลัวหรืออะไรขนาดนั้นแค่แบบว่าเราก็อย่าเพิ่งตระหนกไป
เฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าพี่อยู่บ้านงี้แล้วพี่ป่วยงี้
ค่ะ
แล้วพี่จะต้องยังไง
ค่ะ
เพราะว่าพี่อยู่คนเดียวไง
ก็คือถ้าเกิดว่ามีอาการอย่างที่พี่แบงค์บอกว่าเข้าข่ายเป็นผู้ป่วยโคโรนาหรือโควิด -19 ก็คืออาการอย่างที่พี่แบงค์บอกก็จะมีพวกน้ำมูกมีเจ็บคอคอแห้งมีไออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็คืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงคือใกล้ชิดผู้ป่วยมีการเดินทางไปต่างประเทศมีการพบเจอผู้ป่วยที่แพทย์วินิจฉัยแล้วว่า เขาเป็นโรคโควิดอะไรอย่างเงี้ยสามารถโทรหา เบอร์ กรมควบคุมโรคสายด่วน1422ได้เลยหรือ
แล้วอย่างนี้มันมีค่าใช้จ่ายไหมอ่ะพี่นุก
ถ้า จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะถ้าเกิดว่า แพทย์วินิจฉัยแล้วอ่ะว่าเราอ่ะติดเชื้อจริงๆของเราเนี่ยจะเป็นประกันสังคมเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายแต่ว่าถ้าเป็นประชาชน
อ๋อ
บัตรทอง30 บาทซึ่งประชาชนทั่วไปเนี่ยใช้สิทธิ์ได้อยู่แล้วไอ้สองตัวเนี้ยไม่สามารถที่จะลงทะเบียนคู่กันพร้อมกันได้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เท่านั้นก็คือถ้าใช้ประกัน
อ๋อ
ไปอะไรอย่างนี้ค่ะหรือถ้าเกิดว่าคุณไปตรวจมาแล้วเนี่ย คุณไปตรวจมาแล้วแพทย์วินิจฉัยว่าคุณเนี่ยติดโรคเป็นโควิดอะไรอย่างนี้ ทีนี้ผู้ใกล้ชิดคือคนในครอบครัวเนี่ยก็สมควรที่จะตรวจเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามีการใช้ชีวิตร่วมกันมีการกินข้าวมีการอยู่ร่วมกัน มีการคุยกันในระยะ1 เมตรอะไรอย่างเงี้ยคือสมควรที่จะไปตรวจด้วยนะ ถ้าเกิดว่า คุณแค่มีอาการไอเจ็บคอแต่ว่า ไม่ได้ใกล้ชิดผู้ป่วย ก็คือ อยู่ในกลุ่มที่ไม่เข้าข่ายแต่สงสัยว่าตัวเองป่วยก็คือแบบแพนิคอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะไปตรวจได้เหมือนกันแต่ว่าตรงเนี้ยอาจจะต้องใช้บัดเจ็ตตัวเองเนาะเป็นค่าใช้จ่ายเองอะไรแบบเพราะว่ารัฐไม่ได้ รับรองได้ อันนี้ก็ขอย้ำว่าในกรณีที่แบบ อยากจะไปตรวจเองเนี่ย ไม่แนะนำถ้าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปตรวจเนี่ยเพราะว่ามันเพิ่มโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อจากโรงพยาบาลมากกว่าเนาะแนะนำให้กักตัว
อ๋อ
ดีกว่า 14 วัน
อืม
อาทิตย์หน้าเรา3คนก็ต้องไปทำงานแล้วดิเพราะว่ามีประกาศจากคณะ ทำงานมาแล้วว่าให้สลับทีม A work from home แล้วก็ทีม B ทำงานเฮ้ยแล้วอย่างนี้ทีม A เขาทำงานกันยังไงที่ออฟฟิศ
ของทีม A ของกิกาอย่างทุกๆวันช่วงเช้าอะค่ะก่อนจะเข้าออฟฟิศเนี่ยทุกคนจะต้องได้รับการตรวจคัดกรองก็คือเบื้องต้นวัดอุณหภูมิก่อนเลย ถ้าใครเกิน 37.5 อะไรเงี้ยก็จะให้นั่งพักก่อนแต่ถ้าอุณหภูมิไม่เกินก็จะได้เป็นสติกเกอร์อันนี้มาค่ะเป็นการแบบผ่านคัดกรองแล้วช่วงเช้า
ว้ายมีติ๊กเกอร์ PRINN สิริด้วย
ใช่มีสติกเกอร์ด้วย
นั่นดี
อย่างเวลากินข้าวอะไรเงี้ยค่ะคือด้วยความที่ร้านข้างล่างมันปิดหมดเลยเนาะเพราะว่าด้วยมาตรการของเขาที่ไม่ให้นั่งทานรวมกันอะไรเงี้ยค่ะของเราก็จะมีร้านเปิดอยู่แหละแต่ว่ามันก็จะน้อยหน่อยโดยที่เราสามารถซื้อมากินข้างบนออฟฟิศได้ด้วยสิ แล้วก็จะมี ตัวกั้นอันนี้ อึง
เอาไว้เลือกตั้ง
เอาไว้กั้นค่ะพี่แบงค์
ห่างไหม
คูหาเนี่ยเหรอ
อาบัตกันไปอีก
มันก็จะเป็นการรักษาระยะห่างระหว่างกันเบื้องต้นได้นิดนึง ก็อยากลอง work from home บ้าง
อืมเนาะพี่
ไม่แต่พี่อยากรู้อย่างเช่นอย่างเบนอย่างเงี้ยเบนน่าจะอยู่ข้างนอกใช่ไหมเพราะว่านั่งในรถอย่างเงี้ย
จ้า ใช่
ถึงแม้
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงอะอย่างนี้ต้องทำยังไง
คือเบนเนี่ยวันนี้ปกติก็ทำงานที่ออฟฟิศใช่ไหมแต่วันนี้มีต้องออกมาข้างนอกติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานที่ดินบางพลีอยู่สมุทรปราการด้วยจ้า พื้นที่เสี่ยงด้วย
เสี่ยงนะเราอ่ะ
ใช่
ติดเชื้อ ไอ้จ้า
เข้าออฟฟิศมาพ่นแอลกอฮอล์ด้วย
วิธีการ พกทุกอย่างค่ะที่ลืมไม่ได้เลยคือหน้ากากอนามัย สถานที่ราชการเนี่ยแม้แต่เอาจริงโลตัสเอ็กเพรสเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ใส่หน้ากากอนามัยตอนนี้เขาไม่ให้เข้านะคะ
อ๋อท็อปเหมือนกันข้างล่างก็ไม่ให้เข้าเหมือนกัน
ใช่เขาไม่ให้เข้าแล้วทีเนี้ยออกไปข้างนอกคือหนึ่งคือพกหน้ากากอนามัย
อืม
สองคือพยายามที่จะไม่ไปสัมผัสอะไร แล้วก็พยายามที่จะไม่เอามือเนี่ย มาขยี้ตาหรือสัมผัสในส่วนของใบหน้าค่ะเว้นระยะห่างกับคน 1-2 เมตร บางครั้งมันก็อยู่ยากเนาะในสำนักงานที่ดิน คนเยอะมาก
อืม
หนูก็แอบแอบออกมาอยู่ข้างนอก
แล้วที่ดินเล็กด้วย
เหมือนฉันเลยนี่ไม่ต้องออกไปไหนฉันก็พกดูหล่อนไหมทั้งเจล
ใช่
โอ้โห
ทั้งสเปรย์หน้ากากพร้อมพร้อมมาก
มีเหมือนกัน
โอ้โห
พร้อมพร้อมหนูก็พกทั้งสองอย่างเลยค่ะทั้งสเปรย์แล้วก็ทั้งเป็นเจลล้างมือนะคะสเปรย์เนี่ยใช้ฉีดของเนาะส่วนเจลเนี่ยก็ ใช้ล้างมือแต่ส่วนใหญ่อะ พกอีกอย่างหนึ่งก็คือแอบได้มาใหม่ ทิชชู่แอลกอฮอล์เอาไว้เช็ดของค่ะ
อะไรอ่ะ
สะดวกเนาะ
ขอบ้างดิ
เราต้องพกนะคะพี่เราต้องป้องกันตัวเองใช่
โอ้ยดีอ่ะ
ขอบ้าง
เพราะว่า ยังมีหลายคนที่ต้องอยู่ใกล้เราเนาะทั้งคนในออฟฟิศ
อืม
ทีม A ทั้งคนที่ห้อง ไข่เนาะ
อื
หน้างานด้วยอย่าลืมยังต้องใกล้ชิดกับหน้างานนะ
ม หมั่นไส้
ใช
เพราะว่าหน้างานเนี่ยเขา
่ต้องใกล้ชิดกับหน้างาน
ใช่เพราะว่าหน้างานนะเขาไม่ได้หยุดเหมือนเราเพราะฉะนั้นหน้างานก็มีเหมือนกัน
เอางี้แล้ว เขาดูแลตัวเองยังไงอะหน้างาน
แล้วเขามีใช่เขามีมาตรการยังไงหน้างาน
ใช่ที่หน้างานก็มีมาตรการเหมือนกันก็คือเขาเนี่ยก็จะตรวจคัดกรองพนักงานอยู่ที่หน้างานทุกวันเช้าหนึ่งรอบบ่ายหนึ่งรอบแล้วก็จด
อื ม
มีการวัดอุณหภูมิ มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเหมือนกันแล้วก็บริษัทเราแจกแมสด้วยให้พนักงานปิดแมส
อ๋อ
โอ้ ดีจุง
เพราะหน้างานเขา work from home ไม่ได้เนาะเพราะหน้างานเขาต้องก่อสร้าง
เป็นกำลังใจให้นะคะ
โอ้
จุ๊บ
ให้ใคร
สู้ๆครับผม
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวขอให้ข้อมูลเพิ่มอีกนิดนึงที่หนูพกสองอย่างอะ เจลหนูพกเจลก็จริงนะคะพี่แต่ว่าถ้าสะดวกที่จะล้างมืออะก็แนะนำให้ล้างมือด้วยนะ
เออเออ
เพราะว่า การล้างมืออะกับการใช้เจลอะการล้างมือเนี่ยคือดีที่สุดเท่าที่ศึกษาข้อมูลมานะคะการล้างมือดีที่สุดแต่ต้องล้าง
คือแบบล้างน้ำสบู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช้น้ำสบู่ล้างเนาะใช้สบู่ล้างกับน้ำเปล่าธรรมดา แต่ต้องที่สำคัญคือระยะเวลาค่ะ เพราะว่าไอ้เชื้อไวรัสเนี่ยเขาบอกว่ามันมีไขมันหุ้มอยู่เนาะแล้วสบู่เนี่ยมันจะไปสลายไขมันแล้วก็เชื้อเนี่ยมันจะถูกฆ่าไป แต่ว่าต้องล้างให้ครบ20วินะคะ
อ๋อ
ใช่การใช้เจลเหมือนกัน
Happy Birthday สองรอบใช่ไหม
เอามือเปื่อยกันไปเลย
ใช่
<laughs>
ช่วงนี้วันเกิดบ่อยเนาะ
เออ Happy Birthday ร้องทุกวันเลยตอนเนี้ย
เออ
ใช่ อีกอย่างหนึ่งฝากอย่างคือเจลอะค่ะบางคนไม่รู้นะใช้แป๊บแป๊บอะ10วิ5วิอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะไม่ได้ผลหรือว่าไม่ได้ประสิทธิภาพนะคะใช้เจลล้างมือแอลกอฮอล์ก็ต้องควรจะใช้ให้ครบ20วิเหมือนกัน
ค่ะก็นุกอยากจะเพิ่มอีกนิดนึงเรื่องการปฏิบัติตัวของคนที่ต้องกักตัว 14 วันสำหรับคนที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่เป็นโควิดอะเนาะ
อืม
ก็คือ
อือฮึ
วินิจฉัยเนี่ยคือเราอาจจะยังไม่ได้แสดงอาการหมออาจจะให้มากักตัวจำนวน 14 วันเพื่อที่จะรอดูอาการว่าเราเนี่ยเป็นโควิดหรือเปล่า อันเนี้ย ข้อควรปฏิบัติตัวก็คือหลีกเลี่ยงใกล้ชิดกับ ผู้สูงอายุในบ้านเราเนาะเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อได้มากกว่าวัยทำงานหรือวัยพวกเราเพราะว่าวัยทำงานวัยพวกเราเนี่ยมันมีภูมิต้านทานของเราอยู่แล้วอะมันสามารถขจัดเชื้อตัวเนี้ยได้แต่ว่าผู้สูงอายุคนแก่หรือเด็กเนี่ยเขาภูมิต้านทานเขายังต่ำก็อยากให้หลีกเลี่ยงก็คืออยู่บ้านเดียวกันได้ระหว่างกักตัวแต่ว่าเพียงแต่ว่าเว้นระยะห่างให้ใส่แมสพยายามล้างมือทำความสะอาด ตัวตลอดเวลา <laughs> ห้าม กินช้อนเดียวกันห้ามใช้อุปกรณ์อะไรเนี่ยร่วมกันแล้วก็ควรแยกห้องนอนด้วยทำความสะอาดหมั่นทำความสะอาดบ่อยๆเนาะแม้ที่เราใส่เนี่ยก็ ให้ห่อทิชชู่หรืออะไรเนี่ย ถุงพลาสติกแล้วก็ทิ้งขยะให้ถูกวิธี
เออพี่เนี่ยแล้วอาทิตย์หน้าทีมหนูต้องเริ่ม work from home ใช่ไหมแล้ว
อืม
มันต้องจัดการเตรียมงานเตรียมตัวยังไงไม่ให้มันแบบ งานมันสะดุดหรือมันมีปัญหาพี่มีคำแนะนำป่ะ
เฮ้ยพี่แนะนำเลย จากประสบการณ์ที่พี่ทำ
อือหือ
work อยู่ตอนนี้สิ่งแรกที่ต้องมีขาดไม่ได้เลย Netflix เว้ย
ค่ะ
ไม่งั้นแม่งโคตรเดือด
ฮะ ยังไงนะ
ไม่ก็คณะทำงานเหงาไง
ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
เนี่ยไม่เห็นเหรอไม่เห็นนี่แต่งตัวเหรอแบบมันคือแบบการสร้างเขาเรียกอะไรแรงบันดาลใจ inspiration ในการทำงานเพื่อไม่ให้มันเบื่อ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
โอ้โ
คือคนอาจจะคิดว่า
หล่อกว่ามาออฟฟิศอีกอะ
ห
เฮ้ยคน work from home จะแบบ จะแอบอู้งานหรือเปล่าจริงๆมากจริงๆเราก็ทำงานเหมือนกับคุณนั่นแหละเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอย่างน้องกิ๊กกับน้อง
อืม
บิน
เบนจะมาใช่จะสลับไปทำที่บ้านแล้วใช่ไหมพี่ก็แนะนำว่า
แป๊บแป๊บ
หลักๆก็เตรียม
แป๊บนึงแป๊บนึง
งานที่เราจะทำในหนึ่งอาทิตย์ มาครับพี่แคร์
แป๊บนึงเมื่อกี้เบนมันไอโควิดหรือเปล่า
หนูสำลักน้ำลายค่ะพี่
I love you งี้
ก็คือเตรียม งานมาว่า ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราจะทำอะไรอะไรที่พอที่เราเอามาที่บ้านได้ก็ยกมาเพราะว่า มันลำบากที่บางถ้าเราต้องให้คนวิ่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องให้แมสวิ่งมาให้มันก็จะลำบากเราก็พยายามดูว่าอันไหนที่เอามาทำที่บ้านได้ก็พยายามบริหารให้ได้ภายในหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
อื
ใช่แล้วก็มีอีก
ม
ก็อย่างที่พี่ทำประมาณนี้นะแต่ด้วยความที่งานแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันมันแล้วแต่ทีแต่ด้วยความปัจจุบันที่บริษัทเรา
อย่างหนึ่ง
เหมือน ผู้บริหารเราล่วงรู้อนาคตว่า เลยมีการลงระบบ Google ไว้แล้วซึ่งมันก็โอ้โหตอบโจทย์มากๆกับการ
อืมจริง
work from home
จริง
ใช่แล้วอีกอย่างหนึงเนี่ยของการ
ค่ะ
work from home ก็คือใช้การประชุมออนไลน์เป็นหลัก เราอยู่ห่างกันแต่เราคุยงานกันได้เราเจอหน้ากันได้
อืม
ใช่
หรืออย่าง
ไม่ต้องอะไรเลยดูที่เราคุยอยู่ตอนนี้นี่คือแบบมันแบบเอ้ยมันเจ๋งนะผมว่า
มันสะดวกสบายมากพี่อืม
ใช่ อย่างบางทีมเขาก็มีประชุมกันทุกเช้าเช้ารอบนึงเย็นรอบนึงเพื่อจะเคลียร์งานหรืออย่างของเราเองอย่างของรัฐกิจก็จะมี report กันเนาะในกลุ่มว่าแบบใครไปทำอะไรที่ไหนยังไงเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้
อือฮึ
มันมีหลายช่องทางในการทำงานมันไม่ใช่ว่าแบบ
อืม
work from home แล้วคือแบบคุณนอนอยู่บ้านเฉยๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่พี่แคร์พูดถูกผมลืมบอกไปว่าเราก็ต้องทำ
อืม
report ด้วยนะว่าในวันนี้เราทำอะไรแล้วก็ส่งหัวหน้างานของเราไม่ใช่แบบว่า นอนเล่นอะไรอะไรคือเราทำงานจริงๆแล้วเราก็มี report ได้เห็นว่าที่เราทำในแต่ละวันนะเราทำอะไรไม่ใช่ว่าแบบเรา
อืม
ที่คนเข้าใจนะก็คือเราจริงๆเราก็ทำงาน
ก็ ถึงแม้ work from home ก็ยังคงต้องมีความรับผิดชอบอยู่
หนู
ทั้งต่อตัวเองต่อ
ใช่
ใช่
งานต่อบริษัท
ใช่
หนูต้องเอาพี่แบงค์เป็นตัวอย่างไหมคะเนี่ยเต็มยศขนาดนี้
เริ่มจากการแต่งตัวก่อนเลยเบน
พี่ ท่อนบนยังเท่ขนาดนี้พี่ยืนเต็มตัวให้หนูดูสักหน่อยสิคะ
พี่หนูขอดูแบบเต็มตัว
อย่าให้ยืนเลย เดี๋ยวจะกินข้าวไม่ได้เหรอ
เอาขึ้นมาพี่
โชว์น้องหน่อยเถอะ
ทำไมพี่50%หรอพี่ไม่เต็มร้อยเหรอคะ
ไม่โอเคงั้นเดี๋ยวเราอัปเดตกันเท่านี้ก่อนวันนี้แล้วเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันใหม่ผ่าน Hangout Meet ไอ้นี่เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของบริษัทในช่วงสภาวะที่มีเหตุการณ์อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดหรือเรื่องสภาพเศรษฐกิจเนาะเราก็เลยทำรายการนี้ขึ้นมาก็คือรายการ Morning Talk เพื่อที่จะให้ ทางหน้างานแล้วก็ออฟฟิศใหญ่ได้ รู้จักซึ่งกันและกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน โดยในทุกๆวีคทุกๆพุธเนี่ยเราจะมีการทำคลิปแล้วก็ออนไลน์ ผ่าน YouTube เนาะแล้วก็มีอะไรอีกคะน้องแบงค์
นี่ก็เป็นเหมือนตัวอย่างหนึ่งอันนี้เป็นเหมือนตัวอย่างหนึ่งให้ดูว่าคุณสามารถทำคลิปยังไงออกมาก็ได้นี่เราก็เป็นอีกแนวหนึ่งให้เห็นว่าถึงแม้คุณไม่ได้อยู่ด้วยกันทำงานต่างที่กันเราก็ยังทำคลิปวิดีโอ Morning Talk ออกมาเป็นแบบนี้เราได้ ให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณนั้น
ใช่ โอเคแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญคือทุกๆคลิปที่ทำส่งมาปลายปีเรามีรางวัลถูกไหม
อ่า
มีรางวัลด้วยเหรอ
ได้ครับได้
มีจ้า3อันดับที่โหวตมากที่สุดเราจะมีรางวัลให้นะจ๊ะ
ว้า ว
รางวัลเป็นฝ่ายหรือเปล่าพี่
ฝ่ายสิคะรางวัลเป็นฝ่ายค่ะ
ทำเป็นฝ่ายอะพี่
อ่ะก็ต้องโหวตคลิปนี้แล้วแหละ
เดี๋ยวคลิปนี้มีฝ่ายกฎหมายไง ยังไงดี
เอา
แดงออก
เอา
ไป
ไม่อันนี้เป็นตัวอย่างเว้ยตัวอย่าง
อ๋อ
เอาไม่นับเหรอ
นับ นับ
ครับพี่ ฝ่ายราชกิจหมดเลย
โอเค โอเค
โอ
งั้นเราแยกไหมแยกเนาะจะได้ไป
้
นะ
ทำงานต่อ
โอเค
จ้าเดี๋ยวไปทำงาน
โอเ
โอเคครับผม
ต่อก่อนจ้ะ
ค
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊าย
บ๊ายบ
ไว้เจอกันครับ
บาย
าย
กติกาส่งคลิปช่วยสร้างบรรยากาศในการทำงาน หรือเสริมสร้างสุขภาพ หรืออัปเดตสถานการณ์ปัจจุบัน 1 ฝ่ายหรือ 1 โครงการต่อ 1 คลิปเพื่อออกอากาศ 3 คลิปที่ได้รับการโหวตสูงสุดรับไปเลย รางวัลพิเศษจากทีมงานสร้างทีมสร้างบรรยากาศ